เงียบ เคี้ยวอะไรอาปากดิ เอากลับไปกินใหม่ให้หมดเลยช่วยเอาเข้าปากให้
เฮ้ยบุระนายเป็นคนทำเหรอ
เปล่าครูสั่งให้เราทำนู่น
มึงพูดมึงพูด
เราต้องหาทางเอาคืนครูเฟรนให้ได้เลย
ก็นี่ไงเนี่ย เข้าใจป่ะ โคตรเผ็ดเลยอ่ะใครเอาพริกใส่แก้วกู
สายแล้ว สายแล้วสวยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสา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 ย อีกแค่นิดเดียว
เงียบ
เฮ้ย แกนี่มันรุ่นพี่อันธพาลนี่หว่า
รุ่นพี่เราพาอะไรดูหนังมากไปเปล่า ว่าแต่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแฮมครับ
ชื่อแฮมเหรอทำไมถึงมาสาย
นาฬิกาที่บ้านพังครับ
นาฬิกาพังเหรอ
เฮ้ย
อ่านี่ไป แล้วบอกเวลาเพื่อนทุกห้าทีเข้าใจอะ เฮ้ยเดี๋ยว ไปบอกเวลาเพื่อนหน้าห้องเดี๋ยวนี้
เฮ้ย ขณะนี้เก้านาฬิกาสิบห้านาที
ไอ้รุ่นพี่คนนี้มาเป็นครูได้ไง
เออ ใครรับมันเข้ามาเนี่ย ทำเนียนกับไม่เคยเจอกัน งงจัด
เก้านาฬิกาสามสิบเอ็ด นาที เก้านาฬิกาสามสิบสองนาที
ดูหน้าแฮมดิโคตรเฉือนเลยอ่ะ
เฮ้ยเงียบ ในห้องเรียนต้องตรงต่อเวลาและกฎระเบียบถ้าไม่ทำตามอย่างเคร่งครัดไม่มีการผ่อนผันและจะต้องถูกลงโทษอย่างหนักเข้าใจไหม
ขณะนี้เก้านาฬิกาสี่สิบนาที
และนี่คือตัวอย่างของคนที่ขัดจังหวะครู
โอ้ยทำไม
อะไร อะไร เฮ้ยทำอะไรวะ
อืม
ปฏิกิริยานิวเคลียร์ในการเผาผลาญพลังงาน เฮ้ยเด็กฝรั่งนั้นชื่ออะไรวะ
ผมเหรอครับ อับดุลครับ
เขียวอะไร อาปากดิ อาปากดิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ชอบเคี้ยวมากอะหมากฝรั่งอะเอาไปทิ้ง
ได้ครับ
เฮ้ย บอกเอาไปทิ้งแล้วทำงี้เหรอ
ขอโทษครับ
นี่เธอกวนครูเหรอฮะ นี่มันอะไรเนี่ยชอบแปะมากเหรอ เอากลับไปกินใหม่ให้หมดเลย
ฮะเอากลับมากินหมดเนี่ยนะ
เออดิชอบสะสมไม่ใช่ไงเร็ว
เรือ
เอารออะไรอ่ะกินเข้าไปดิ หรือจะให้ฉัน ช่วยเอาเข้าปากให้
เออเอออันนี้ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาศูนย์ศูนย์นาที
เอาเข้าปาก
เออ ครูผมจะอ้วกแล้ว
เขียวไปอย่าหยุด วันหลังจะเคี้ยวอีกไหม
ไม่กินแล้วครับ อืมจะไปร้องเรียนเรื่องครูโหดกับใครได้บ้างเนี่ย
มันก็จริงนะ แล้วครูมนหายไปไหนอ่ะ
อ้าวไปไปกินข้าวได้ไป
กินข้าวได้ที
แอม เอานาฬิกาไปด้วย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไรอ่ะ
กำลังจะทิ้งข้าวครับ
ทิ้งได้ไงเนี่ยเหลือตั้งเยอะเนี่ยรู้ไหมว่าแต่ละมื้อกว่าจะได้มาลำบากแค่ไหนพ่อแม่จะหาเงินมาให้เนี่ยแล้วรู้ไหมข้าวแต่ละเม็ดชาวนาเนี่ยกว่าจะได้มากินให้หมด กินกินให้หมดไม่ต้องทิ้ง
ครับ
กินเข้าไป
ผมอิ่มแล้วครู
กินอย่าให้เหลือแม้แต่นิดเดียวกินเข้าไป เฮ้ย อะไรเนี่ย
ก็จะทิ้งน้ำไหมครับครูมันเหลือนิดเดียวแล้ว
เธอรู้ไหมน้ำแต่ละหยดกว่าจะได้มาพ่อแม่ต้องลำบากแค่ไหนกว่าจะมาเป็นน้ำให้เธอดื่มเนี่ยดื่มให้หมดกินเข้าไปกินเข้าไป อะไรอีกเนี่ย ข้าวเหลืออีกแล้วเหรอ เอาไปนู่น
ว่าไปไหนครับ
เอาไปเนี่ย ตุลากินนี่ให้หมดด้วย
ฮะ แต่แต่มันไม่ใช่ของผมนะครู
กินเข้าไปอย่าให้เหลือแม้แต่เม็ดเดียว เฮ้ยมันเงียบๆวะ เอาแฮมทำไมไม่บอกเวลา
อ๋อ อ๋อตอนนี้สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
สิบแปดไรนี่มันเพิ่งเที่ยงสิบห้า
อ๋อจบเอ้า โทษครับ
เราว่านะพวกเราต้องหาทางทำอะไรสักอย่างแล้วครูเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เออจริงด้วย
ซุบซิบอะไรกัน เอากินดิ ดี ตรงนี้
อ่าช่วยหน่อยไปติดบุก
เฮ้ยอลิส รองเท้าพลา
ผมผมผมลืมครับครู
ลืมเหรอ ถ้าลืมทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกันทั้งหมด ถอดรองเท้าแล้วไปวิ่งรอบสนามเดี๋ยวนี้
ถอดรองเท้าวิ่งนี่นะครับครู
มีปัญหากันนะ
เปล่าครับ
เพราะนายเลยอะฮานี้ลืมรองเท้าอ่ะพวกเราเลยต้องวิ่งเท้าเปล่าหมดเลย
เราขอโทษอ่ะก็เราลืมอ่ะ
รออะไรอ่ะไปดิ ไป
ไปดิ
ไปวิ่งต่อไปให้ครบสิบรอบ
เฮ้ย เฮ้ยสูงตอนนี้กี่โมงแล้ววะ บ่ายสองสี่ห้า ขณะนี้สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที
โอ้โหดีมากแฮมดีมากสุดยอดแต่วิ่งต่อไปบทลงโทษก็คือบทลงโทษ
มันการฝึกหรือการทรมานเนี่ยเออโอ้ไม่รู้ดิเหมือนวิ่งอยู่ที่เยอรมันซูเพล็กเลย โอ้ยคันนะ โอ้ อ่ะคันคัน อ่า
โหดีนะ ปากแดงๆไปเลย นี่
ตุ้งเพราะว่าอะไร
เปล่าครับ ไม่ได้วาดครับ
ไหน วาดรูปครูนั่นเหรอ
เปล่าครับ ไม่ใช่ครับ
ดี ก็แต่งตามที่เธอวาดนี่แหละเธอต้องแต่งให้เหมือนรูปนี้แล้วเดินไปทางโรงเรียนถ้าเธอไม่แต่ง เพื่อนเธอทั้งหมดก็จะไม่ได้กลับบ้าน
ฮะ แต่งหน้าเหรอครับครู
เฮ้ยพวกเธออะ มาช่วยเพื่อนแต่งหน้าดิเพื่อนอยากสวยว่ะ
ไม่ไม่ไม่แต่งไม่เอา
เอารออะไรอ่ะจัดการดิ
เออแต่
มีปัญหา
ตุ้ง เราขอโทษนะ แต่เราต้องทำมาไป
อย่า
ไปเลยไปเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ เฮ้ย อะไรพวกนายเนี่ย
อืม
ตามนี้นะเอาคือเอาให้เหมือนเป๊ะๆเลย
จัดไป จริง ไหนมาดูแบบหน่อย
อ่าปากอย่างนี้เลย
อ่าโอเค เดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านนะนายต้องตั้งใจเร็วๆตุ้งเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านตุ้งเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้าน ตุ้ง อ่า
แก้มหน่อยนะแก้มหน่อย
ตุ้งอยู่นิ่งๆเดี๋ยวโดนเสื้อตุ้งไหนมาอีกฝั่งนึงหน่อยขออีกฝั่งนึง้
โอ ยน่ารักอ่ะ โอ้โห skill การแต่งหน้า
เอาอีก แดงอีกเออ
อ่าใกล้จะเสร็จแล้วโอเคเรียบร้อยโห
แค่มันยังไม่แดงปะ
อือเออว่ะเดี๋ยวเราจัดให้นี่ เออนี่เรามีกากเพชรให้ด้วยนะจะเอากากเพชรหรือจะเอาสีแดง
สีแดงเอาเหมือนลูก
อ่าเอาเหมือน
ไม่เอาสักอันน่ะ
ลองเร็วๆเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านไหนนิดเดียวเองตุ้งนิดเดียวเอง
นะ
แก้มแดง
ตุ้งเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านนะตุ้ง
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าไม่เอาพอแล้วมาขออีกรอบนึงรอบสุดท้ายแล้วตรงแก้มเนี่ยเนี่ยเนี่ยนิดเดียวตุ้งเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านหรอกแต่นะ นี่ เสร็จแล้วสวยที่สุดเลย
ขาด อะไรไปอย่างหนึ่งวะ
ขาดอะไรเนี่ย เราว่าก็ครบแล้วนะแก้มก็ชมพูปากก็แดง
มันขาดอันนี้ยังไงล่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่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 
<laughs> มันต้องงี้สิวะพวกเธอเก่งกันจริงๆ
ต้องใส่ตู้
นี่มันเกินไปแล้ว
ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ห้าม
แล้ววันหลังอย่าให้ครูเห็นว่าเธอวาดรูปครูอีก
ต้องมากล้องนี้กล้องเดียวคนสวย
ถ้าทำอะไรเสร็จแล้วก็ ไปกลับบ้านนะ แต่ตุงต้องกลับสภาพนี้นะคอยดูด้วย
<laughs>
อะไรเนี่ย
อะไร
เฮ้ยรอด้วยดิรอด้วยดิเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พวกนายไม่สงสัยกันบ้างเหรอวะ ว่าทำไมรุ่นพี่อันธพาลถึงมาเป็นครูได้ สงสัยดิ
เออสงสัย นั่นสิ
มีปัญหา
เอาเอาเอาตุลาสายแล้วไปดิ
โหประตูกันเลย
ตุลาเร็วหน่อยดิทำไมช้าอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะเมื่อก่อนสายนายยังไม่เห็นเดือดร้อนเลยเลย
โธ่ นายไม่รู้อะไรซะแล้ว
อะไรอ่ะ
นี่มากี่โมงอะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย นี่ คิดว่าฉันจะตีพวกเธอเหรอ ฉันเป็นครูอะ แต่ก็เอาเหอะไหนๆก็มาสายของครูอะมีสมองวะดูเวลาให้เป็นเหรอสงสัยมีสองหัวเนี่ยคงมีสมองเดียวแล้วก็ใส่กุญแจมืออยู่กันทั้งวันเลยเนี่ย แล้วจำไว้นะวันหลังจะมาสาย
เฮ้ยเป็นเพราะนายอ่ะ ชนเราเราถึงได้มาสายเนี่ย
เฮ้ยแล้วจะมาโทษเราทำไมอ่ะ
อู้อุ้ย เบาดิ นายเดินแกว่งดีๆที่เนี่ยเจ็บ
หิวอ่ะ
อะไรอ่ะหิวก็หิว
ฮะ ฮะ นี่ไงเรามีนี่อยู่
อะไรน่ะ หุย
กินดีกว่า
เฮ้ยกินก่อนดิ
เฮ้ยอะไรของนายเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
นาย
อยากขอกินก่อน
นายก็รอก่อนดิมีตั้งเยอะแยะ
อุ้ยอยากกินหน้าหิว
เฮ้ยของเราอะ
เฮ้ยเอามากินก่อนดิ
รอก่อนดิ
เฮ้ยพวกนายเล่นอะไรกันเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ยเอามากินก่อนดิ
รอก่อนดิ
ขอกินก่อนได้ไหมล่ะ ไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวเรากินเอง อืม
อ๋อ
ขอบใจมากนะอร่อยโคตรเลย
ผมเพราะนายนั่นแหละตุลา
นายนั่นแหละโอ้โห
นายนั่นแหละ
ก็แบ่งกันดีๆมันก็จบแล้ว
นี่ ยังไม่ขึ้นเรียนอีกเหรอสายขนาดนี้เนี่ย
กำลังจะขึ้นแล้วครับ
ขึ้นเร็วดิ เอ้างงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไป ไป
เกิดเออ ตุ้งอันนี้อันนี้
ถ้าตื่นไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวครูช่วยเอง เฮ้ยไหนใครมีใครดีดมะเขือเปราะเก่งมั่ง
คืออะไรครับครู
ดีดนิ้วไง
ครับผมพอได้ครับ
จัดการฮาริสสิ อืม ไม่ใช่ ตามนี้ ตรงนี้ ก้มลงไป
ตรงขาแล้ว
ก้มลงไป ตรงนี้
ขาเนี่ยเหรอครับ
นี่ ตรงนี้
จุกนะครับ
จุกก็จุกดิเดี๋ยวเองจะโดนเองอ่ะ
เออ
เดี๋ยวดิ
เฮ้ยสุระนายเป็นคนทำเหรอ
เปล่าครูสั่งให้เราทำนู่น
อ้าวอ้าวอะไร ไม่เกี่ยว
เฮ้ย
ฮาริส ทั้งหลับในห้องเรียนทั้งแกล้งเพื่อนเด็กอย่างเธอยังโดนลงโทษ
อะไรอ่ะครูผมยังไม่ทำอะไรผิดเลยและอย่างอ่ะผมเป็นคน
อืม ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
อืมโห ยังโหด
อืมอืม อืม
ไม่เคยได้ยินเหรอเถียงพ่อเถียงแม่เถียงครูปากจะเท่ารูเข็มไหน มีใครจะเถียงไหมดี <laughs> ฮะ นะนักเรียนปกติแล้วในการ การตรวจวัดคลื่นความโน้มถ่วง เธอคิดว่าครูไม่รู้เหรอแฮม
ก็ เปล่าครับผมผมแค่หิวเฉยๆครับเมื่อเช้าไม่ได้กินอะไรมาเลย
สมน้ำหน้าชอบแย่งขนมเรากินดีนัก
ไม่ตั้งใจเรียน เดี๋ยวครูช่วยเอง
เฮ้ยช่วยอะไรอ่ะเฮ้ย
มัดแบบนี้แหละ
เอออ่าเออเออ เฮ้ยครูมัดมือผมทำไมเนี่ย
ก็เธอไม่รู้จักเวลา มัดไว้ จะได้ไม่ต้องแอบกินขนมในห้องเรียนอีก ไหน มีใครแอบกินขนมในห้องเรียนอีกไหม ดี
อืม อร่อยอ่ะ ผมแม่งกิน อืม
เกือบเกือบ
อลิส ถ้าเธอเปิดอีกครั้ง กูจะเอาเทปมาพันเพิ่มให้เธอใช้ปากไม่ได้อีกเลยนะเข้าใจไหม
เฮ้ยฮาริสไหนๆนายก็กินไม่ได้แล้วป้อนเราหน่อยดิ
อืมไม่ได้เดี๋ยวครูเห็นเรื่องครูว่าอีก
โอ้ยแป๊บเดียวเองนะป้อนเราหน่อยเร็วอยากกินแล้วเนี่ย
อืม มันได้
ยิ่งกว่าหนังตลกอีกว่ะ
ตลกมากกว่าตุลา
อ๋อแล้วครับ
ยืนขึ้น ไปวิ่งรอบสนามห้ารอบ
เอ้าอย่างนี้ผมก็โดนด้วยดิครับ
ก็ตัวพวกเธอติดกันเธอก็ต้องไปด้วยกันดิ ไปเร็วๆ
ก็ได้เลยอะตุลาเราเลยโดนไปด้วย
โอ้ใครจะไปรู้อ่ะ เฮ้ยฮาริส แกมาให้เราก่อนดิ
เออได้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 
เร็วๆ
วันนั้นจะเป็นไงบ้างเนี่ย
อืมนั่นน่ะดิ
โอ้ โอ้เฮ้ย เราต้องหาทางเอาคืนครูเฟรนให้ได้เลยถ้าอยู่แบบนี้เราก็เดินแบบนี้เรื่อยๆอ่ะ
เออเรามีแผนนี่ว่ะ
แผนอะไรอ่ะ
มามามานั่งฟังกัน คืออย่างนี้เว้ยเราจะล้อหลอก
แมวนี้มันเงียบผิดปกติว่ะ
ครูครับ
อ้าวว่า
ไม่เข้าใจเรื่องการบ้านเมื่อวานนะครับครู
ไหน
เนี่ยครับตรงตรงเนี่ยครับ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเธอถ้าเธอเอานี้ไปตอบมันก็ไม่ถูกไงเนี่ยเธอเอาตรงนี้มาตอบเนี่ยดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าเธอไม่ฟังก็ไม่เข้าใจเนี่ยก็ตรงนี้มาใส่ ไหน ก็นี่ไงเนี่ยกูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้ไม่ใส่ เธอเข้าใจยัง เธอไม่ตอบได้ไง เนี่ยเธอ เธอไม่ฟังเลยกูพูด เนี่ยเข้าใจยังเนี่ย
อ๋อ โอเคครับเข้าใจแล้วครับครูขอบคุณครับ
สอนเธอมันเหนื่อย คอแห้งหมดแล้วสอนเธอ อื้อหือ โคตรเผ็ดเลยอ่ะ ใครเอาพริกใส่แก้วครู
อืม
ไม่ยอมรับเหรอ ใครเอาพริกใส่
เฮ้ยก็อยู่ด้วยกัน
ใคร เออเหรอ เฮ้ย ครูถามว่าใครเอาพริกใส่
เปล่านะครับเปล่าครับ
ไม่บอก อย่าให้รู้นะ นี่ของใคร จะยอมรับกันไหม ถ้าไม่ยอมรับครูทำโทษทั้งห้อง ทั้งหมดลุก ลุก ไปรอที่โรงอาหารเดี๋ยวนี้ ไป ไปดิ ไป
ตุ้งเอ็งว่าครูจะทำอะไรพวกเราวะ
ไม่รู้อ่ะแต่พามาที่นี่มันแปลกๆอ่ะ
แต่ที่เรารู้อ่ะมันไม่ปกติแน่ โอเคของกินของกิน
วันนี้ครูมีของว่างไหมพวกเธอกิน
หรือว่าครูจะรู้สึกผิด
อาจเป็นไปได้นะ
ใช่
เอารออะไรกินดิ
โอ้ ได้ครับครู
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
อ๋ออะไรครับ
ครูยังใส่ของไม่ครบ ถ้าหาเจ้าของพริกไม่เจอก็ใส่กินกันทุกคนเลย
เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันซอสพริกขั้นเผ็ดขั้นสุดนี่หว่า สวยแล้วดิ
เออแย่แล้วพวกเรา
โอ้ยครูครับนี่มันเผ็ดจริงๆนะเนี่ย
พวกเธอจะได้รู้สึกถึงความเผ็ดไงกินเข้าไป
โอ้โห
อ้าว
อ้าว โหกระจอกพวกนาย ดูแล้วนี่
เอาดิ
เอาอย่าหยุดดิกินอีก กิน อย่าหยุดกินอีก เข้าไป บาปกรรมมันมีจริง จะทำอีกไหม กินให้หมด ไปอีกกินอย่าหยุด กิน
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ